สมัยกรุงครับ
อัสสลามุอะลัยกุมครับ
วันนี้อยู่กันที่ร้าน Un Cafe
ครับผม
ก็เป็น vlog แบบสบายๆ
สบาย
ก็เป็นร้านพี่ที่รู้จักกัน
อ่าทางเข้านะ ไป
นี่เลย Un Cafe เลย
อ่า
มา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 ไปดูกัน
ไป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 
ก็เป็นร้านกาแฟอีกร้านหนึ่งที่สบายๆ
ครับ
ชิวๆอาหารอร่อย นี่
นี่ดูโซนร้านนะ
นี่ดู
กว้างขวาง
โซนนี้มีขายเสื้อผ้าจ๋า
ตอนถึงบ้านทำให้หน่อยนะ
ทำไม่เป็นต้องจะให้ลุงหมัดทำให้
น้องอดำจะให้ทำเบอร์เกอร์แล้ว อ่านี่เป็นร้านเหรอเป็นร้านขายเสื้อผ้าเนาะ
ซื้อเถอะลูก ด้วยมีขายเสื้อผ้าด้วยอะไรเงี้ย
นี่อ่า ใครสนใจนะ
ไอ้ยน่าสนใจเนี่ย
น่าสนใจ น่าสนใจ
สไตล์
สไตล์เจ้าของร้านไว้ง่าย
สไตล์เจ้าของร้านแหละ
ครับ อืม
นี่ก็ร้านดูแบบชิลๆนะสบายๆนะ
ชิวๆนะนี่เก้าอี้แคมป์นะ
ดูแบบ
เป็นไง
อืม
อ่า
นั่งนอกได้ นั่งในได้
นี่ห้องละหมาดอยู่ข้างบนนะครับ
มีห้องละหมาดห้องน้ำสบายๆ
สบายสบายห้องน้ำเข้าไปดูในร้านกันดีกว่าไป
ลองเข้าไปดูในร้านกัน ไปสั่งกาแฟกันดีกว่า
ไปสั่งกาแฟกัน
ไป สามัยกุมครับพี่หมัดครับ นี่
อ่า นี่นี่นี่
พบกับเจ้าของร้าน พี่หมัด แนะนำตัวแนะนำร้านหน่อยครับ
หน้ามันเลย
นี่แบบสดๆ ไม่เป็นไร
นี่ อ่า
ครับผม
เรามาแบบชิวๆแนะนำร้านกับแนะนำตัวด้วยครับพี่หมัดครับ
โอเคอาหมัดนะครับอาหมัดบุญชม เป็น
นี่
เจ้าของร้าน Un Cafe ครับผม
ทำนิตยสารอะไรอยู่นะพี่
มันเป็นออนไลน์เมื่อก่อนทำอยู่ตอนนี้
นี่นี่
ตอนนี้ก็เบรกเบรกแล้วฮาลาลไลฟ์
นี่
เออ
ดังมากนะเมื่อก่อนนี่แบบ
ใช่เหรอ
มันดังมันดังจริงพี่ทุกวันนี้มันก็ยังดังอยู่แบบ คนก็ยัง retweet กันขึ้นมาว่าแบบฮาลาลไลฟ์อะไรอย่างเงี้ย ก็
ครับผม
รูปสวยๆ มาจากพี่หมัด นี่
บ้าง
นี่ ชอบทำตัว
อ่า
ก็
ใจก่อนอุ้ยดูตรงนี้เป็นโซนอะไรครับเนี่ย
อันนี้เป็นพวกกาแฟตัวเลือกครับ
แปดตัวเรื่องนะ
Specialty Coffee นี่
นี
เขาบ่ทเฉพาะนี่เลยนี่
ใช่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 
นี่ แล้วคอนเซปต์ร้านคร่าวๆพี่
ไม่ใช่คาเฟ่
ร้านเนี้ย ไม่ใช่คาเฟ่
เออ
ก็คือ Un Cafe
อ้าว ก็ไม่ใช่คาเฟ่
ก็ just a coffee space นั่นนะแค่แค่
ไม่
นี่แค่นี้
แค่ร้านกาแฟ
เท่เลยอะเท่อะ
ไม่คิดอะไรไม่ออก
ก็เป็นร้านแบบสบายๆ
เออเราอยากให้มันเป็นแบบว่า
แล้วก็
ใครก็ได้มากันมานั่งคุยมา ตอนนี้มันช่วงนี้ร้อนหน่อยหนึ่งนะตอนที่เราถ่ายกัน
อืม ร้อนนะเฮ้ยแต่ผมว่าก็ไม่ร้อนมากอาจจะต้นไม้มันใหญ่ขึ้นด้วยป่ะพี่
มีลม อ่าช่วยครับปีหนึ่งละ
เปิดมาหนึ่งปี
ปีนิดนิด
หนึ่งปีแล้ว
ครับก็รออุบิเหตุอยู่ว่าเมื่อไหร่จะมาวะ
ต้นไม้เริ่มใหญ่โต นี่มาแล้วโอ้โห
ไม่บอกด้วย
มาไม่บอกด้วย
แล้วมาไม่บอกด้วยสำคัญตรงเนี้ยแหละ
ไม่ให้ครับ ไม่ให้ costume เลย
พี่หมาดบอกมาไม่บอกเลย เป็นไงบ้างพี่ร้านเปิดมา
ก็ทำละครับก็
ได้รับการตอบตอบรับ
ทำละครับ
ที่ดี
ก็ช่วงปีแรกโอเคเลย มันก็มีดีบ้าง มันกราฟมันก็แล้วแต่นะว่าบางช่วงเสาร์ที่ก็ยังมีคนแวะมาหาเราอยู่เรื่อยๆ ส่วนใหญ่จะมากินเบอร์เกอร์มากกว่า
อ่า กินเบอร์เกอร์ก็ได้เออ
เบอร์เกอร์เป็นร้านกาแฟที่ขายเบอร์เกอร์ดีกว่ากาแฟ
เอ้ย เบอร์เกอร์อร่อย ไส้กรอกอร่อย
อ่า
กาแฟอร่อยนี
อ่
สั่งกาแฟผมสั่งกาแฟดีกว่า
นี่นี่นี่อ่ะอ่ะลุงมาสั่งกาแฟ
อันนี้อันนี้โถบทแรกนี่เป็นอะไรครับ
ตัวนี้มันเป็นขุนลาเคนยากับขุนลาว
ขุนลาว
ตัวนี้จะเป็นคั่วเข้ม
อ๋อเป็นเหรอครับคั่วเข้มเนาะโอเค
ใช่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 จะออก nutty nutty ถั่วถั่ว
ถ้าคั่วเข้มแนะนำกินกับเมนูไหน
กาแฟนม
แฟนม
อ๋อมันเป็นนม
อ่า
และถ้าอันเนี้
และอันนี้
ตัวนี้คั่วกลาง
ยลุง
Twilight Blend
เป็น Twilight เป็นอ่าบ้านห้วยแม่เหลี่ยมกับเอธิโอเปีย
บ้านห้วย อ่า
เป็นพวกอเมริกาโน่ได้
ได้จะมี fruity fruity
นี
นี่
เปรี้ย่ว
น่าสนใจ อ่าลุงลอง
งั้นผมของั้นผมขออันนี้เลย
ๆได้เป็นอเมริกาโน่เย็น
มันเป็นอเมริกาโน่เย็นครับ
ได้ครับ
เอามาดูเมนูเบอร์เกอร์ที่เขาแนะนำเมื่อกี้ว่าคนมากินแบบเยอะมากอะไรมั่ง
นี่นี่นี่ อันนี้เป็น smoked salmon
อันนี้เป็นเบเกอร์เบเกิลขนมปังเบเกิล
เบเกิลเนาะ
นี่
นี่ขนมปัง อ่า เลื่อนเมนูให้ดู
นี่ เด็กๆชอบเลยแหละ เฮ้ย อันนี้ก็อร่อย mashed potato เนี่ย
เออ mashed potato นี่นี่
ส่วนใหญ่ของที่ร้านทำเองหมดเลยครับ
นี่
ขนมปังเนื้อ
นี่
ซอส
นี่
นี่
หมดแล้วไป
ไปโซนนู้นไปโซนนู้น
ผมก็มั่วเลย เฮ้ย นี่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 
นี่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 เบอร์เกอร์เบอร์เกอร์เฮ้ย
ทีเด็ด มีทั้งไก่ทั้งเนื้อ
ผมสั่งไปแล้วผมสั่งไปแล้ว
ใช่ครับ
เบอร์เกอร์
ผมสั่งชุดนี้ไปเดี๋ยวเดี๋ยวให้ผู้ชมดู
นี่
นี่
นี่ แล้วผมสั่งอันนี้
อัน combo set
ผมชอบไส้กรอก
กับอัน sausage with mashed potato
ไส้กรอกเนี่ยจะมีไส้กรอกเนื้อกับไส้กรอกไก่นะ
ครับ
เป็นแบบ homemade นะ
ใช่
อ่า
เป็นเปปเปอโรนีเป็นไส้กรอกเปปเปอโรนี
ไม่ใช่ว่าไปไปไอ้อะไรนะซีพีหรืออะไรเงี้ยไม่ใช่นะ แล้วก็มีเค้กนี่
แล้วก็มีนี่ อันนี้อันนี้คนลูกค้าสั่งเยอะนะเนี่ยลูกเนี่ยอันเนี้ยโรตีไส้กรอก
ครับพี่มีอะไรแนะนำ
นี
นี่ผม
เอ้ย
่
tie-in หน่อย
ไทยอินอ้าวร้านใครเอ่ย
ได้เลย ร้านผมเอง
โอ้โหโรตีหลังวังครับ
ร้านชีส
ครับผม ฝากด้วยครับ มากินได้ที่นี่
คือถ้าไปไม่ถึงหลังวังก็มาแค่ล้อแหลอ่
มาที่นี่ได้อ่าใช่ใช่
ร้อนแหละ
า
ใช่ใช่
ยังมีให้กินนะ
นี่แล้วก็เค้กเฮ้ยเค้กอร่อยร้านนี้เค้กอร่อย
เค้กเหลือนิดเดียวเองอ่ะ
เอาเหลือน้อยเหลือน้อยแล้ว
ปกติเต็ม
เพราะว่าไม่ได้บอกไง
เออแล้วมาแบบไม่บอกจริงเหมือนมาหาพี่
เร็ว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 
นี่
แวะมาเยี่ยมเยียนกันนะวันนี้สบายๆนี่ดูเมนูราคาเมนูกาแฟอุ้ยหกสิบห้าเจ็ดสิบเนาะราคาดี
ใช่ ราคาดีเห็นหน้าราคาดี
จริงราคาดีครับ
กาแฟนี้
อร่อยด้วย
House Blend กับ Twilight ไอซัน Sunrise กับ Twilight เนี่ยเราเรา blend ของเราเองไม่มีไม่มีที่ไหนครับว่าคือโรงคั่วอยู่ที่นราธิวาสเป็นหุ้นส่วนกัน
นี่
อ้าว
เป็นหุ้นส่วนร้านเลย เป็นโรงคั่วอยู่ที่นาราธิวาส
อ่าเขาเป็น Q grader ด้วย
นี่
ไม่มีที่ไหนแหละ
ไม่มีที่ไหน
เฉพาะร้านอันแน่นอนนี
ใช่
แน่นอนแน่นอนแน่นอน
่
มีอีกที่ก็คือนราธิวาสที่เดลาแป
ถ้าขับรถไหวก็ไป
เออ
ถ้าไม่ไหวก็มา Un Cafe นี่่ว่ากันไป
ใช
เรียนผมชอบเครื่องนะ
เฮ้ย
ดูเปลือยข้างเลยรามาซ็อกโก้
เนี่ยถึงจะบอกเนี่ยราคาแค่นี้แต่ดูเครื่องที่ใช้ดิ
หล่อมาก เนี่ย
แมสเซอร์ลามาช็อกโก้นู่นมาคอนิก
อันนี้
ใช้แต่ของดีนะครับ
เรา
ของดีนะครับ
custom custom
ครับ
ของไม่ได้ถูกนะ นี่ custom เปลือยข้างนี่ก็หลายบาทนะ <laughs> เห็นพี่มาโดนอยู่ช่วงหนึ่ง
เหงื่อแตกอยู่
โดนมาเจ็บเหมือนกัน
ร้านปิดเมื่อไหร่เนี่ยเรามาทุบมันสักเครื่องของเครื่องนะ
ฮะ ผม
คุ้มเลยนะ
ผมเอาอเมริกาโน่น้ำส้มแล้วกันครับ
คั่ว อ๋อเบคอนเลนได้ครับ
ได้เนี่ยเดี๋ยวดูหน้าตาเมนูอาหารกับกาแฟกัน ไป ขอบคุณนะครับพี่มาด
ครับผม
นี
ลุงสั่งอะไรไป
่นี่นี่ควายไลท์เบน โอ้ย ดูสี
มับเข้าให้เป็นไงหอมเหรอ
โอ้ยหอมมากบิสมิลลาห์
fruity fruity
เบาๆอะนะ
เอา
ดูสดชื่นหน่อย
สดชื่น นี่
เป็นไง
เอธิโอเปียเยอร์กาเชฟ นี
นี่
่
แปลสิ
เป็นสายพันธุ์ของเมล็ดกาแฟที่มาจากเอธิโอเปียอ่าเป็นแหล่งปลูกด้วยประมาณนั้นประมาณนั้น
อ๋อ คล้ายคล้ายๆพวกเกชา
อ่าใช่
ไปลุงนำไปเลย นี่ก็มีสนามเตะบอลละ
สนามเตะบอลละ
แถวนี้เป็นตะกร้อ
พี่พี่หมัดค่ะ
นี
เอาบานอฟฟี่ด้วยค่ะ
่
ได้ครับ
บานอฟฟี่แล้วคุณแม่
บานอฟฟี่คืออะไรอ่ะ
โอ้ลุงเด่นสีสวยมาก
เฮ้ยน่ากินป่ะลุง
กาแฟส้มกาแฟส้ม
ไหนเดี๋ยวลองจีลองจี
ไม่ไปเรียกพี่พี่มากินเป็นฝ่าย
ลองลองลอง
เออ
นี่ป๊าป๊าหาชื่อให้น้องหนู
อ่า
ป๊าป๊านะป๊าป๊าคิดชื่อหนู
อืมบ๊ายบายอ่ะ
มีทั้งผู้ชายทั้งผู้หญิงความเตรียมอ่ะ
ไหนบอกว่าเอามายืมก่อนดิ
เออ ไม่ฮอนกฮูก
เดี๋ยวก็ได้เหมือนแม่
เออเออเธอก็ฮอนกฮูกนี่นา
อืม สดชื่น
สดชื่นเหมาะกับอากาศนะ
สดชื่น ร้อนๆงี้ กาแฟน้ำส้ม อร่อยเลย นี่
เอ่
ละอมิต
ที่คุณโชว์อยู่คืออะไรครับ
ค่ะ
เอ่อบานอฟฟี่ครับนี่อย่างน่ากินี่ป่ะ
น ผมชอบข้างบนอะ Biscoff อะแล้วก็เป็น
นี่มีความเป็นชั้น
กล้วยช็อกโกแลตคาราเมล
น่ากินป่ะ
ว้า
นี่ อันนี้ก็อร่อย
mashed potato อ่ามันบด
อร่อย
มันบด
อืมเดี๋ยวลอง
มันเป็น signature ร้านเขาเลยเนาะ
ว่าจะอร่อยทุกอย่างเนาะ
นะนี่หิวแล้ว
หิว ตอนนี้หิวด้วยเดี๋ยวจะกินให้หมด
หิวแล้ว
รู้สึกว่าจะอร่อยไปทุกอย่างเลย
ไปเดี๋ยวรอเมนูต่อไปครับ
มาโซกันมาเลยอ่ะ
เอานี้ใช่ไหม
ป้อน mashed potato หน่อยสิ
ยังไม่ ได้ถ่ายครับ อุ้ยอร่อย
อร่อยมาก
บิสมิลลาห์
อ้าว
หอมอร่อย
อืม
ดีปะ
อืม
ดีไหมดีเนาะ
ไปดูจิ
ดีมาก ลุงเขามีเคล็ดลับอะไรอ่ะทำไมมันอร่อยอ่ะ
เขาก็บอกเราไงล่ะ
เฮ้ย
นี่
ไปเอาทิชชู่
โอ้โห
ลุงคือแบบนักวิเคราะห์แบบทางด้าน
ให้แม่หน่อย
food food science
อ่ะ เดี๋ยวผมลองชิมให้ครับ
มันมันอ่ะ
เอามีน้ำส้มอีกแก้วหนึ่งค่ะ
แล้วมันหอมอ่ะ มันหอมอะไรไม่รู้อะน้ำซอสอ่ะ
ใช่ผมสั่ง
คุณนะคะ
อร่อย อุ้ย อันนี้อร่อยมาก อันนี้เป็น
พี่มาหนูขอทิชชู่ ได้เดี๋ยวพี่เอามาให้
พี่เจ้าของร้านอีกคนหนึ่งพี่มา บ๊ายบาย
อ่า <laughs> สลามครับ
ไปเอาทิชชู่ที่ป้าไม้
นี่ อืม อร่อย กลิ่นมันหอมด้วยลุง
ใช้เกลือหิมาลัยป่ะ ไม่รู้ เดา เดาจัดอะพวกเรานะมันเกลือแบบเกลือแบบที่ผมชอบอะเกลือแบบไม่ได้เค็มปี๋แล้วก็แต่เป็นเกลือที่แบบนวลๆอะ
อืม อืม เฮ้ย อร่อย พริกไทยนิดๆ และเกรวี่มันมีน้ำสต๊อกหน่อยๆ
หวานหวานระวังโดน
อืมอืมอืม
อร่อย นี่คือลูกผมเองนี่
ครับ ชื่ออะไรครับ
ชื่ออะไรครับ
ชื่ออะไรคะ
ช่วย
เอ้าอันนี้กาแฟหรือเปล่ากาแฟหรือเปล่า
โอ้โห
ช่วยรีวิวหน่อยอันอันนี้คือน้ำ
ช่วยรีวิวอาหารหน่อยค่ะ อันไหนอร่อยคะ
นี่อ้าวไปแล้วไปแล้ว
อะไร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 
เป็นท่าของเด็กอ้วน ไม่มาแล้ว
นี่อาหารมาแล
อาหารที่เราสั่งกันไว้ตะกี้
้ว ลุงสั่งมาเลยเป็น sausage นะ
นี่นี่นี่
นี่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 ว้าว
เฮ้ยอย่างหอมอะลุง
หอมไหม
เป็นไส้กรอกเนื้อ
อ่าเนื้อใช่ไหมอันนี้
เนื้ออืม
โอ้ยกินกินคู่กับ
อร่อย
นี่นี่นี่กินคู่กับอ่ามันบดมันบด
mashed potato นี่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 โอ้ยผมอยากให้ดูตรงนี้
ไหนไหนไหน
เดี๋ยวหันไง นี่นี่
หุยจุยซี่มากอ่ะ
มันกดแล้วมันเป็นแบบน้ำน้ำอ่ะ ไม่รู้เห็นป่ะเนี่ย
โอ
ดูดิ้น้ำออกมาเลยอ่ะ
ยจุยซี่จุยซี่
นี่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 อ่ะ
อ่าเฮ้ย
เฮ้ยอร่อย อร่อยจริงไม่รู้ลุงเคยกินยัง อ่ะลองลอง
ยังไม่เคยเลย
ลุงลองไหม
เดี๋ยวเดี๋ยวผมมีของผมเซตผมอ่า
นี่ เฮ้ยอ่ะ มันเป็นแบบ homemade อ่ะผมว่า
สุดไหมสุดไหมอ่า มามานี่
อ่า
นี่นี่นี่
นี่
อันนี้นี่หิวหรือว่า
หิวเลยครับ หิวจริงๆนะ
เฮ้ยหิว
หิวจริงๆหิวจริงหิวจัง
หิวอะจริงแต่อร่อยด้วย
นี่นี่เซต combo ผมเซต combo จะมีเบอร์เกอร์เบอร์เกอร์
นี่ มีเบอร์เกอร์
เบอร์เกอร์กับอ่า sausage แล้วก็
ไส้กรอก
potato มันบด นี่
นี่
นี่นี่นี่
เป็นเนื้อของลุงสั่งแบบเซตเนื้อมาใช่ไหม
เป็นเนื้อ เซตเนื้อ โอ้โห ดูดูดู
บืด
เออหืออุ้ยน้ำอื้อหือเออหือมันฉ่ำมันฉ่ำ
โอ้ยเห็นป่ะเห็นป่ะเอาทีที น้ำมันฉ่ำเลยอ่ะมันอร่อยจริง
อ่ะลุงเดนลองกินอันนี้ไปแล้ว เดี๋ยวผมลองกินอะไรนะ
เบอร์เกอร์
เบอร์เกอร์ นี่
เป็นคนอินเดีย
เดี๋ยวอาหรับอาหรับ
อาราม
มีเนื้อ มีชีส
ชีส
มีหอม
ผัก
มีผัก
ผักกาด
โอ้ผักกาดเฮ้ยบิสมิลลาห์
งับก็ให้ เป็นไงโอ
อ้ืม
ย เป็นไง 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 เป็นไง
เป็นเบอร์เกอร์ที่แบบ
ชุ่มฉ่ำ
ไม่ใช่เบอร์เกอร์แบบ เขาเรียกว่าอะไรนะ ตลาด mass ทั่วไปอ่ะ เป็นเบอร์เกอร์แบบ
อ่ะ
homemade อ่ะ
เอาไม่ได้แบบแห้งๆ
อืม ไม่แบบแห้งๆ เนี่ยเนี่ยดูดูมีความแบบ
อุ้ยขนมปังก็ดู
ซอสสูตรพิเศษ มีความฉ่ำอืมเนี่ย
ดูไอ้นี่นะ
แล้วก็อร่อยตรงที่ขนมปังอ่ะกรอบเนยหอมเนยด้วย ตรงเนี้ยกรอบข้างบนก็กรอบ
อืม
แล้วข้างในข้างในอ่ะนุ่มใช่
ย่างมาดีอ่ะ
กับหอมเนี่ย แล้วก็ชีสดูชีสเขา burn ชีสมาด้วยนะ ชีสเป็นแบบไหม้ๆด้วยอ่าชีสเป็นแบบชีส
อ๋อเป็นชีสด้วย
burn ด้วยนะ
ชีสแบบ toast อะ
ใช่
burn มาหน่อยอะไรหน่อยอะ
แล้วขนมปังเนี่ยหอมกรอบ
แต่มันฝรั่งตะกี้ลองกินไปแล้วอร่อยอยู่แล้วมันฝรั่งบดอร่อยเลย
อร่อยไหม อืม นี่นี่นี่กินกับนี่ sausage นะ
นี่นี่นี่ต้องให้ป้าบาลองนี่
นี่
ไส้กรอกอร่อยมากป้าบา
นี่กับแมทนี่ combo combo
ไปมาบเขาให้เป็นไง ผมบอกแล้วไส้กรอกอร่อยจริง
อืม
ยังอร่อย ผมมาแล้วสั่งเลยอ่ะ
เขาเรียกว่าอะไรแบบ มัน
มันจุยส์
ชุ่มฉ่ำมันจุยส์
คือไส้กรอกปกติอ่ะ มันจะดูแห้งๆใช่ป่ะ
แห้ง
มันจะดูไม่ค่อยเป็นน้ำแล้ว แล้วมันก็จะเนียนไปเลยถูกป่ะลุงแต่อันเนี้ยมันยังเป็นหยาบๆ
ๆอืม ครับ
มันยังเป็นแบบดูเป็นเนื้อเนื้อ
ใช่ใช่กินคู่กับนี้ครับ นี่
อะไรครับอะไรครับนี่อ๋อ
อเมริกาโน่ House Blend ครับ
นึกว่าคู่กับคนนี้
คนนี้ด้วยตัวนี้ด้วย
ไอ้ เห็นไปหวานที่ญี่ปุ่น
ป้อนหน่อยป้อนหน่อย
หวานไม่หยุด
หวานไม่อยู่
ลองโอเลี้ยงของที่ร้าน
นี
โอเลี้ยง
ใช่ อันนี้เป็น
่
Kopi แบบว่ากาแฟใต้
นี
น
พี่มา
่
ี่
ทำนะ ไม่ใช่พี่
อ่
นี่
ลอง
า
โอ้
ดู
นี
ย ขอบ่คุณนะคร
ลองเลยร้านลองัเลยลองเลย
บ อ่ะลองเลยลุง
อาจจะเมนูธรรมดานะแต่ลองดูของที่ร้าน
แวบอ่ะให้
สูตรสูตรสูตรใต้นะเมื่อกี้เนาะ
อ่า
บิสมิลลาห์
ทางร้านลองนำเสนอ
โอ้ย
อร่อย
นึกถึงสมัยโบราณจริงๆอ่ะ ลุงลองอาบะอาแม่แม่ลอง
อ่ะ ให้ป้าลองก่อน โอ้อยากกินอ่ะพี่มา
แบบรสชาติแบบที่เธอชอบ เธอสรุปภรรยาผมชอบแบบนี้
ชอบ
ชอบรสชาติแบบนี้
นี่ โอ้ยรู้ใจอ่ะ
อ่าลุงลองลุงลองลุง
เฮ้ย อร่อย
ถ้าคนชอบโอเลี้ยงอ่ะเนี่ยใช่เลย
อร่อย
ใช่เลย
หวานหวานกลมกล่อมกลิ่นหอมหอมเหมือนหอมน้ำตาลป่ะลุง
ใช่
อร่อย อร่อย อร่อย
อืม
อืม อร่อย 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 อะไรครับ โดนแย่งอีกแล้วอะนี่หวัดดีก่อน ดูหน้า <laughs> เออนี่แหละ นี่แหละ ลูกสาวผมเองครับ
นี่แหละลูกอ่า จบไปแล้วครับกับ vlog วันสบายๆ กับร้าน
อันคาเฟ่
Un Cafe นี่
ยังไงฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่อง ACTZEDEN ด้วยนะครับ
ครับผมบ๊ายบาย
บัตรเลยนะ เดี๋ยวจะดู
เอาน้ำใหม่ไหมตักเอามาใหม่ไหมเอาน้ำส้มหรือน้ำอะไร